คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าคนเราเนาะกว่าจะเรียนป หนึ่ง ป สอง ป สาม กว่าจะจบปริญญาตรีกว่าจะเข้ามหาลัยได้ก็ค่อนข้างจะใช้เวลายาวนานกว่าจะเรียนจบสี่ปีบางคนห้าปีสร้างความภูมิใจแล้วก็ดีใจให้กับพ่อแม่รวมถึงญาติๆมากมายเพราะว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะจุดที่เรียนอยู่เนาะมันไม่ง่ายเลยกว่าจะได้ใบปริญญามาแลกด้วยน้ำตาแลกด้วยความเครียดเวลาหลับเวลานอนบางครอบครัวจัดงานฉลองเล็กๆพอให้หายเหนื่อยก็พอเออชื่นใจแต่บางครั้งเนี่ย ความคนเรามันภูมิใจต่างกันคำว่าอลังการมีอยู่จริงมีสมาชิก TikTok รายหนึ่งชื่อว่าคุณเฟิร์สบุรินค่ะเป็นช่างภาพที่โพสต์คลิปในงานเลี้ยงฉลองรับปริญญาของสาวรายหนึ่งหลังจากที่ทางบ้านเนี่ยเขามีการจัดหาโต๊ะจีนจ้างวงดนตรีแล้วก็เชิญแขกมาร่วมยินดีเป็นจำนวนมากถ้าดูในรูปคุณผู้ชมค่ะในคลิปเนี่ยแทบจะทั้งหมู่บ้านเลยนะคะโดยมีข้อความค่ะออกมาโพสต์บอกว่าเลี้ยงรับปริญญาปตรีแฟนเฟิร์สช่างภาพชื่อดังในคลิปเนี่ยถ้าไม่บอกก็อาจจะเดาว่าเอ้ยงานแต่งว่ะยิ่งใหญ่แบบเนี้ยงานบวชหรือเปล่าหรืองานฉลองวันเกิดของคนใหญ่คนโตหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ค่ะไอ้ที่เห็นเนี่ยคืองานเลี้ยงฉลองรับปริญญาของหญิงสาวคนดังกล่าวนะคะโดยมีการเชิญแขกมาร่วมแสดงความยินดีเออบางทีเขาอาจจะญาติเยอะเนาะแล้วก็มีโต๊ะจีนให้ร่วมรับประทานอาหารแล้วก็มีวงดนตรีมาสร้างความแบบเฮฮาสนุกสนาน enjoy แบบ joy ๆนะคะรวมถึงยังมีการเชิญขึ้นไปพูดคุยกล่าวอวยพรกับบัณฑิตใหม่ป้ายแดงด้วยแล้วก็มอบพวงมาลัยเงินเป็นของขวัญด้วยนะคะที่ต้องบอกว่า หลายคนแบบคือมันคือความภูมิใจจริงๆคุณผู้ชมขาก็อย่าไปว่าเขาเนาะด้วยความที่ปลาบปลื้มความยินดีของพ่อแม่เขาญาติพี่น้องเขาแล้วใครล่ะคะจะไม่ปลื้มบ้างเรียนจบมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะณจุดนั้นเนาะความสำเร็จมันคือความภาคภูมิใจจนมองเห็นเป็นงานเลี้ยงขนาดใหญ่มันก็เลยกัดจัดมาเป็นงานนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปค่ะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะรวมถึงแสดงความยินดีกับเจ้าของโพสต์นะคะก็คือเจ้าของบัณฑิตป้ายแดงแหละเจ้าของที่เป็นคนรับปริญญานะคะด้วยความที่แบบเฮ้ยมันอลังจริงอ่ะมีโต๊ะจีนด้วยอ่ะมีวงดนตรีด้วยอ่ะมาสร้างความสนุกสนานนะคะแล้วก็แน่นอนมีการเชิญขึ้นไปพูดคุยบนเวทีเพื่อร่วมอวยพรเนาะเออก็เลยมีหมอบพวงมาลงมาลัยมันถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นความภาคภูมิใจแต่ถ้ามองในแง่ดีคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นการรวมญาติเนาะเพราะกว่าจะมารวมได้อีกครั้งอ่ะบางทีอยู่กงอยู่ไกลอ่ะมันจะมาเฉพาะงานสำคัญเท่านั้นอืมแล้วใครล่ะคะจะไม่ปลื้มกับความสำเร็จแบบนี้บ้างอ่ายิ่งใหญ่มากคุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างที่บอกแล้วล่ะค่ะส่วนมากก็จะมาเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามค่ะทางทีมข่าว TNews เองเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงด้วยจริงๆค่ะ